ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับช่วง ไอเดียรีวิวค่ะ ไอเดียรีวิวในวันนี้ไอเดียจะมารีวิวสลามสูตรที่ ไอเดียเพิ่งทำเล่นนะ และคิดว่าจะทำขายด้วย อันนี้เป็นสูตรแค่ทำเล่นเฉยๆ ทำทำขายจริงเนื้อจะดีกว่านี้นะ ถ้าเกิดทำขายเมื่อไหร่จะบอก ก็ช่วงเปิดเทอมอ่ะจะทำขายเพราะว่า หรือถ้าใครสั่งในเฟซหรือใน YouTube ข้างล่างเนี่ยตอนเนี้ยคือจะทำขายให้ แล้วจะรีวิวให้นะ ใครอยากรู้ลองสั่งสลามเราดูนะว่าเนื้อมันจะเป็นยังไง กระปุกละกระปุกเล็กสี่สิบบาทนะคะ เรามีไซส์ไซส์สี่สิบนะคะ หนึ่งไซส์แล้วก็ ต้องไปดูไซส์แบบที่ร้านอีกหนึ่งรอบอะค่ะว่าเราจะซื้อไซส์อะไรไหมทำอีก นะคะลองดูแล้วกันเดี๋ยวก็ต้องดู สี่สิบนี่สามออนนะคะ
กี่ถ้วยไม่สำคัญค่ะสำคัญที่ว่าเมนี้จะมาใช้โค่นแชมป์ในวันนี้ค่ะ
สี่สิบบาท อันนี้เนื้อมันจะจะไม่ได้ดีมากนะคะ เพราะว่าเราก็ทำเล่นกันเฉยๆ ถ้าทำขายคือเอาจริงเอาจัง
วันนี้ เป็นคนที่สิบแปดแล้วเพลงสุดท้ายแล้ว
คือแบบ น้ำยาสลามมันนั้นด้วยแหละนะคะ ก็เลยแบบการรีวิวติดขัด ถ้าเกิดสลามเนื้อที่ขายจริงอ่ะ มันจะน่าเล่นกว่านี้เยอะเลย โอเค ไว้เลอะ โอเคค่ะสำหรับนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ไอเดียมารีวิวค่ะ ตอนนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บจ้า อันนี้แค่สองออนนะนี้เล่นใส่เล่นเฉยๆ อันนี้ไม่ได้ขายสี่สิบนะขายไม่ได้สี่สิบ <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้ thank you very much ค่ะที่ดูจนจบนะ หวังว่าทุกคนจะดูกันจนจบคลิปและสนุกกับคลิปนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ